กลับมาสภาพนี้อีกแล้ว
อืมกระเป๋ากระเป๋าของปาล์มอยู่ในกระเป๋า
นี่พี่ป๊อปหนูเลิกงานแล้วนะทำไมยังไม่มารับอีกฮะหรือว่าไปดื่มอีกแล้ว
จ้าเอ่อตอนนี้ปาล์มเรียกรถกลับเองก่อนนะ อีกสักแป๊บพี่ก็คงกลับแล้วล่ะ สัญญาว่า จะกลับถึงบ้านก่อนค่ำนะครับ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปเนี่ยรู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยดื่มทุกวี่ทุกวันแทบทุกวันเลยดูสุขภาพตัวเองบ้างว่ามันแย่แค่ไหนแล้วและที่หนูพูดไปก็เพราะเป็นห่วงพี่รู้บ้างไหม
เออ แก้ว คุณป๊อป คุณป๊อปมาอยู่นี่เองเหรอ อ้าวนึกว่าหายไปไหน วันเนี้ยผมมีความสุขมากเลยนะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่า เดี๋ยวยังไงอ่ะ ผมอ่ะอยากจะไปต่ออีกสักร้านหนึ่งคุณป๊อปไปกับผมเลยนะช่วยพาผมไปนะนะ
อ๋ออ๋อได้ได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยครับคุณปิงอ๋อแต่ อยากไปร้านไหนล่ะครับมีร้านที่ชอบไหมครับ
อืม ผมมีร้านหนึ่งที่ผมไปประจำอยู่บ่อยๆ เอางี้เดี๋ยวผมพาไปเอง เดี๋ยวผมเข้าไปเก็บข้าวเก็บของก่อนรีบตามมานะ
อ๋อได้เลยครับ
โอเคนะ
นี่พี่ยังกล้าไปต่ออีกเหรอ
เดี๋ยวไปต่ออีกแป๊บเดียวก็กลับแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะบาย
โอ้ย กลับมาสภาพนี้อีกแล้ว
อืม
เป็นแบบนี้ทุกวันเนี่ยร่างกายพี่จะแย่นะรู้ไหม
อ่า
อ๋อกินน้ำก่อนเอา เดี๋ยวหนูไปเช็ดตัวให้
ในที่สุด พี่ปิงก็ยอมซื้อโปรเจกต์พี่สักที หลังจากที่ตามตื้อดูแลมาตั้งนานอะ <laughs> สุดท้ายก็เซ็นสัญญาเรียบร้อย หลังจากนี้บริษัทก็มีเงินหมุนแล้ว เราไม่ต้องลำบากแล้วนะปาล์ม ปาล์ม กระเป๋ากระเป๋า ของปาล์มอยู่ในกระเป๋า
วันๆเนี่ยเห็นแต่บ่นเห็นแต่คุยไอ้เรื่องสัญญาอย่างเดียวเลยไม่คำนึงถึงเรื่องตัวเองเลยเป็นแบบนี้ทุกวันนะพี่อะได้ล้มป่วยแน่นอนหนูว่า แล้วหนูจะบอกอะ
คุณปิงไหวแน่นะครับ
ไหวครับสบายมาก
อ่ะ คุณปิงครับ งั้นรบกวนรอผมสักครู่นะครับ
อืม <laughs> ได้ครับ เฮ้ยไม่ฉี่แล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ไปไปนะครับคุณปิง
อ๋อ ครับ นี่คุณป๊อปจะซื้อดอกไม้นี่ไปหลอกสาวที่ไหนเหรอครับ โห หรือว่า นี่ คุณป๊อปจะซื้อดอกไม้นี่มาให้ผมเหรอครับ ไม่เอาสิไม่เอา ผมอะชอบผู้หญิงนะคุณป๊อปอย่าทำให้ผมหวั่นไหวแบบนี้สิ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับคุณปิงคือว่าแฟนผมเนี่ยชอบดอกกุหลาบนะครับผมก็เลยจะซื้อไปฝากเธอครับ
อ๋อแล้วไป
เราไปกันดีกว่านะครับ
ไปครับเออร้านอยู่ข้างหน้านั่นเลยครับเออ
ครับ
พี่ป๊อปพี่จะซื้อมาทุกวันแบบนี้ไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าหนูจะชอบก็เหอะมัน เยอะเกินไปอ่ะ พี่ป๊อปพี่จะนอนตรงนี้ไม่ได้นะแล้วหนูจะแบกพี่ขึ้นบ้านยังไง โอ๊ย โอเค อยากนอนตรงนี้โอเค ได้เลย วันนี้ เหนื่อยมากใช่ไหม ฝันดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างตลอดเวลาที่ผ่านมาเลย